ค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีที่ทางที่ปรึกษาสบคเปิดเผยว่าในที่ประชุมสบคชุดใหญ่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เห็นด้วยในหลักการการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะโดยจะให้เปลี่ยนไปใช้พรบโรคติดต่อฉบับใหม่และปรับลดโรคโควิดจากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคเฝ้าระวังนะคะสำหรับกรณีนี้นะคะในมุมของทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนายพันลบแซ่จิวประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวค่ะโดยเปิดเผยว่าในปัจจุบันพรกฉุกเฉินไม่ได้มีนัยยะที่มีความจำเป็นแต่ในอนาคตหากมีเหตุที่ต้องใช้พรกฉุกเฉินรัฐบาลก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ซึ่งทางเอกชนเองก็เห็นด้วยเพราะหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจะได้สามารถจัดการปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะสำหรับการยกเลิกพรกฉุกเฉินถือว่าเป็นผลดีเนื่องจากประเทศที่เป็นคู่ค้าสำคัญในด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือประเทศทางซีกโลกตะวันตกนะคะซึ่งประเทศทางซีกโลกตะวันตกเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเสรีดังนั้นประเทศไหนที่มีภาวะฉุกเฉินบริษัทด้านประกันภัยก็ต้องยกความคุ้มครองให้สูงขึ้นทำให้กระทบต่อค่าใช้จ่ายและการตัดสินใจดังนั้นการยกเลิกพรกฉุกเฉินจึงเป็นการแสดงถึงความเรียบร้อยและความสงบของประเทศไทยค่ะ ส่วนเรื่องที่จะให้สถานบันเทิงเปิดได้ถึงเวลาตีสี่ในด้านของการท่องเที่ยวนะคะก็มองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนเพราะจะทำให้ประชาชนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับสถานบันเทิงมีรายได้มากขึ้นแต่จังหวัดเชียงใหม่ไม่สามารถเปิดได้เต็มที่เหมือนกับทางพัทยาเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมด้วยนะคะดังนั้นหากจะทำต้องจัดเป็นโซนนิ่งให้ชัดเจนกำหนดมาตรการให้เข้มงวดค่ะด้านนายธนิตชุมแสงนายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงเชียงใหม่ก็เปิดเผยถึงการยกเลิกพรกฉุกเฉินไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อร้านอาหารและสถานบันเทิงมากนักเนื่องจากร้านอาหารและสถานบันเทิงได้เปิดให้บริการมาก่อนหน้านี้แล้วตามที่สบคได้ปลดล็อกร้านอาหารและสถานบันเทิงสำหรับประเด็นที่กำลังมีการถกเถียงเกี่ยวกับจะให้สถานบันเทิงให้บริการได้ถึงเวลาตีสี่ก็มองว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ไม่เหมือนกับทางกรุงเทพหรือพัทยาเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีลักษณะการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมสถานบันเทิงในเชียงใหม่ก็จะปะปนอยู่ในชุมชนซึ่งการที่จะให้สถานบันเทิงเปิดได้ถึงเวลาตีสี่นั้นก็เห็นด้วยในแง่ของการท่องเที่ยวได้เที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ใหม่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีรายได้แม้จะไม่ได้มากเท่ากับแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสถานบันเทิงในจังหวัดอื่นซึ่งคาดว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบหากจะให้สถานบันเทิงเปิดถึงตีสี่จะต้องมีการจัดโซนนิ่งที่เป็นสถานบันเทิงให้เป็นโซนนิ่งที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนน้อยที่สุดที่สถานบันเทิงที่จะอยู่ในโซนนิ่งได้จะต้องเป็นสถานบันเทิงที่มีมาตรฐานความปลอดภัยและเป็นสถานบันเทิงที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องเพื่อให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนในด้านของอุบัติเหตุกับสถานบันเทิงเป็นของคู่กันอยู่แล้วดังนั้นหากมีการจัดโซนนิ่งก็ควรจะมีจุดจอดรถให้แก่นักท่องเที่ยวจอดค้างคืนเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรถสาธารณะหรือเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันต่างๆกลับไปยังที่พักค่ะ